แต่ว่าเราไม่ใช่คู่กัน
ทีหลังอีก ก็คือถ้าแม่จะเปลี่ยนใจไปทางอย่างอื่นนี้นะ
ก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไงเห็นไหม
แพทเล่ากลางไลฟ์โดนพี่จับได้คุยคนอื่น คุยไปลบแชทไป ความรักของแพทณปภาและพีชานนท์ในตอนนี้ถือว่าไปได้สวยมากๆ แต่ในระหว่างทางของความรักย่อมเหมือนคู่อื่นๆ ที่มีสะดุดกันบ้าง ล่าสุดค่ะแพทได้ออกมาเล่ากลางไลฟ์ถึงการที่ครั้งหนึ่งพี่จับได้ว่าแพทแอบคุยกับคนอื่น ทั้งนี้ช่วงหนึ่งของการไลฟ์ขายของ ซึ่งตอนนั้นก็มีแพทณปภา พีชานนท์และนาฟหลานของแพทนั่งอยู่ใกล้ๆ แพทก็ได้บอกว่าเวลาที่แพทคุยกับใคร แพทคุยเป็นคนๆ เลิกก็เลิกเป็นคนๆ จนแพทได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่ง และแจ้งข้อมูลเขาไปแล้วว่า ตอนนี้แพทไม่โสดนะ แพทมีแฟนแล้ว ซึ่งทางนั้นก็โอเค แต่พยายามที่จะจีบแพทต่อ อย่างไรก็ตามแพทยืนยันว่าตนไม่ได้จะทำอะไรไม่ดีอยู่แล้ว จนพีชานนท์แทรกมาว่า แล้วแพทจะคุยไปลบแชทไปทำไม ด้านแพทก็เลยตอบว่าก็เพราะพีไม่สบายใจไง โดยแพทได้บอกอีกว่าแพทไม่เช็คมือถือพี แต่พีเช็คมือถือของแพท แพทขอให้พีปล่อยจอยได้ไหม คนมันจะไปอย่างไรมันก็ไป มันไม่ได้มีผลตลอด ปล่อยให้อยู่แบบสบายใจดีกว่า
แม่แม่จะไม่เคยเดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็แบบทำเป็นหานู่นนี่นั่นทำเป็นหานู่น
เฮ้ยเราไม่เนียนเลย
นี่ก็เลยแบบรู้แล้วมีพิรุธแล้ว
ชาร์จแบตเร็วชาร์จแบตเร็ว
เพราะว่ากลัวคนนั้นอะทักมา
อีดอกเผาเผากู
ไอพอสมาชาร์จแบตให้ป้า
แล้วเขาก็ทักมาจริงๆ
อุ้ยกูโดนแล้วอี
ผู้ชายทักมาเหรอ
กำลังไปกินข้าวนะแสดงว่าเขาต้องมีการคุยกันมาก่อนผู้ชายถึงบอกว่ากำลังไปกินข้าวนะ
มากู พอสมาเสียบให้แม่
เขาอาจจะคุยเรื่องอื่นก็ได
แล้วก็ลบ้แชทลบแชทคุยลบแชท
ใช่ลบอยู่แล้วใครเขาจะเก็บแชทให้มึงอ่าน
แต่ก็โดนอยู่ดีไง
คือกูอ่ะไม่เคยไม่เคยนอกใจนะเพราะอะไรวะคือกูไม่เคยแบบโป๊กคือเวลาเลิกคุยก็คุยเป็นคนๆเวลาเลิกก็เลิกเป็นคนๆใช่ไหมนะ
แต่
แต่อันเนี้ยเราคิดว่าเราอะเราเราสบายใจตรงที่ว่าเราได้แจ้งข้อมูลกับฝั่งนู้นไปแล้วว่าเราอะ เรา
เรามีแหละ
มีแฟนอยู่แล้ว
เราเราไม่ซิงเกิลนะ
ซึ่งเขาโอเคไง
ก็ใช่
แต่เขาก็ที่พยายามที่จะจีบต่อไง ซึ่งก็เนี่ย
ก็ดูเขามีความพยายามดีนะมึงเขาไม่เห็นจะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เขารู้ว่ามีแฟนอยู่แล้วเขาก็ไม่ควรคุยแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละนอกใจแม่
เออ
ไม่แต่ฉันก็แฟร์กับทางนู้นว่าคือคือฉัน
แต่แม่ก็ยังคุยต่อไง
คือไม่ได้โกหกไงไม่ได้โกหกทั้งคู่อันนี้ฉันเข้าใจพี่สาวฉันฉันเข้าข้างพี่ฉัน
แต่ เออ คือฉันนะก็คิดว่าจะ keep connection แต่กลัวว่าทางเนี้ยจะไม่สบายใจ
อืม
เพราะว่าคนเนี้ยเขาจะชอบคิดว่าเขาอะ โปรไฟล์คนนั้นนะเอาพูดกันตรงๆโปรไฟล์คนนั้นแม่งแน่นมากฉันก็เข้าใจว่านางนางเนี่ยจะกลัวว่า เข้าใจปะเนี่ยจะร้องไห้แล้วเห็นปะเห็นปะเห็นปะอีนาเสร็จเขาฉันก็กลัวว่าคนเนี้ยเดี๋ยวจะไม่สบายใจแต่ฉันอะกะแค่ว่าเออคุยเป็นแบบ keep connection กันเพราะว่าอะไรเงี้ย
ถ้าแพทคลิปตั้งแต่วันนั้นน่ะ วันนี้หนูอ่ะ
ใช่ไหมล่ะเออแต่คืออะ
วันนี้หนูก็เป็นมหาราณีย้อนย่านทองหล่อละ
เอ อ ก็จริงอ่ะแต่ไม่ไงแต่ก็คือแต่ด้วยความสบายใจของเขาไงซึ่งเรื่องไม่มีอะไรเลยเรื่องคืออีเนี่ยแอบมาร้องไห้
จบ
แล้วลูกกูเสือกเห็น
สารแหน่แอบร้องไห้
แล้วแบบคำหนึ่งเลยอ่ะลูกกูถามว่า แม่คุยกับคนอื่นหรอ ช็อตกูเลยกูบอกอ่ะจบเรื่องนี้คือจบละจบ
แล้วเราบอกลูกไม่ได้หรอ
ใช่ปะ ทีมพ่อเนี่ยเห็นไหม
ที่มันทำไม
อืม <laughs> ไม่แต่ว่าแต่ว่าแต่ไม่ได้ได้จะทำอะไรที่ไม่ดีอยู่แล้วไม่ได้จะมีอะไรอยู่แล้วเออ
งง แค่จะ keep connection เหมือน
อ่ะแล้วไปคุยแล้วลบแชทคุยแล้วลบแชททำไมถ้าเก็บ connection
ก็เธอชอบไม่สบายใจอ่ะ
ไม่สบายใจอยู่แล้วก็พอบอกไปแล้วมีแฟนแล้วเขาก็ยังเลือกที่จะคุยแล้วแม่ก็ยังเลือกที่จะตอบ
เออ ก็เขามีความพยายาม
แต่ว่าแต่ว่าแพทอาจจะบอกพี่ว่าอย่าเช็คโทรศัพท์อย่าอะไรคือปล่อยจอยกันได้ไหมคือในความรู้สึกเราอะแพทก็บอกพี่ตลอดว่าแพทไม่เคยเช็คโทรศัพท์เลยเพราะแพทไม่แพทไม่ชอบ feeling นั้น
อืม
คือคือต่อให้พีเช็คอะคนมันจะไปอะมันก็คือไปเว้ยมันไม่ได้มีผลอะไรเลยแพทบอกพีตลอดถูกป่ะเพราะนั้นนะปล่อยให้มันอยู่กันแบบจะได้ไม่ต้องเครียดด้วยเข้าใจไหมแม่จ๋าถ้าตะกร้าหนึ่งแม่กดทันกดก่อนเพราะตอนนี้ฮอตแปดสิบแล้วอีพ่อจะร้อยแล้ว
ใช่ ใช่แต่ว่า เพราะถ้าไม่เช็คก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวมันก็เฟดออกไป
ไม่แล้วแล้วถ้าวันหนึ่งแล้วถ้า
พอพอเราไม่ไปเจอพอเราไม่คุยอย่างเงี้ย
แล้วถ้าวันหนึ่งแม่เปลี่ยนใจไปทางนั้นจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่หยุดไว้ก่อนเขาก็มานั่งเสียใจทีหลังอีก
ก็แสดงว่าเราไม่ใช่คู่กัน
ก็คือถ้าแม่จะเปลี่ยนใจไปทางอย่างอื่นนี้นะ
ก็ถือว่าเราไม่ใช่คู่กันไงเห็นไหม
มันก็ไม่ใช่สิเพราะถ้าคน
เธอเชื่อฉันเถอะคนมันเธอพูดพี่ๆช่วยกันหน่อยสิ เธอช่วยสิเธอโอบพ่อเนี่ยคือถ้าคนมันจะไปอะมันก็ไป
ได้ผมโอได้ผมโอให้ดู
เออโอดิโอดิพอดโอพ่อดิ
โอเอ
เออเอาเข้ามาโอดิเข้ามาโอเออเออเข้า
โอเอ
ไปซะไป
มาโอพ่อดิ โอนะโออะโอโอพ่อดิโอ
โอเอโอเอ
เอเอ โอเอเออไม่ได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ